คอพี่ขุน เป็นชั้นๆเลยค่ะ ช้างอะไรเอ่ยไม่มีคอมีแต่หัวกับตัวเลย ดูทำแบบนี้ยิ่งไม่มีคอนะคะ มองไม่เห็นคอเลยมีแต่ตัวแล้วก็เอาหัวมาเลย สวัสดี FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ นี่ก็คือสภาพของพี่ขุนนะคะ หลังจากเล่นน้ำฝน
มาลงมาลงมาลงเนี่ยแกบลงแกบลง รับลงมารับลงมารับ รับลงรับลง
ช้างชุบแป้งทอด
รับลงรับลง รับลงรับลงรับแน่รับรับ รับลงรับลง รับ แน่รับลง มา เอา
ก็จะอาบเสร็จนะคะแม่
รับลงแน่ดู เอา
แล้วเล่นสายยางทำไมน่ะดูดูดู
ได้ ไปเว้ย
ดูดูค่ะดึงสายยางขึ้นไปเล่นแล้วค่ะ
รับลงดีดิ รับลงดีดิ
เขาให้หลับลงหลับลงเขาจะขัดตัวให้
รับลง รับลงดีดิ รับลง รับลงรับลง
ดูดูหน้า
รับ รับเอา
อ่ะรับ
รับลงมา
รับลงมาลูก
รับมารับมา
โอ
เอา
้
เอาดิ เอา นี่ ไง นี่
นายนิ่งนายนิ่ง
เอา นี่ นี่ วิ
ดูดูเหมือนจะฟัง
เอาลงรับมา รับมารับมา รับมา รับมา รับ เอา เอา
โอ้ น้องขุนทองก็อาบนะคะแต่ว่าคุณแสนล้านนี่น่าจะอาบเสร็จแล้ว กัดสายยางนี่แหละพี่รัก นี่เอาไปกัดทำไมล่ะพี่ขุน นี่ค่ะ ใช้เวลานาน สบายเลยมีคนเกาหลังให้ เดี๋ยวจะพาแชวะไปดูน้องๆกันสักหน่อยนะคะ
ควันขึ้นเต็มตัวเลย
นี่คุณแฟนละ ยืนรอบนรถเลยครับพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วครับ
เบิ่งควันหน่อยเบิ่งควัน ขึ้นเต็มตัว
เป็นคนมีไฟนะคะควันออกจากตัวคุณแสนล้าน ดูตา แสนล้านพร้อมแล้วครับ ให้แม่ดูเนื้อตัวน้องขุนแสนล้านนะคะ เราอยู่บนรถ ฝั่งนู้นก็ขุนทองนะคะ กำลังอาบน้ำขัดตัวให้เหมือนกัน
เอาถอยมาแม่ไปเหยียบสายยางถอยมาหมุนมาหมุนหมุน หมุนนิ่งๆ เอา นิ่งนิ่งนิ่ง เอาถอยมา
อยู่เฉยๆลูกเขาจะอาบน้ำให้
หมุนหมุนเลยหมุน เคลียร์ด่าน
เริ่มสะอาดแล้วขุนทองก็น่าจะเหลือพี่ขุนนะคะ
อย่าล่วงเลยนะ เอาอย่าเล่นอย่าเล่น
พี่ขุนเถียงอะไรกับพ่อ กินอาหารลูกขุนแสนล้านรอก่อนพี่ชายใหญ่เปลือะมากเลย กินกินลูกกิน
ครับ
นู่นควานวัดค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านผมก็จะได้รถคันใหม่แล้วครับ
360ครับ เดี๋ยวลงไป360ต้องเฮ็ดครอบตุนเนาะ
ถ้ากลับบ้านไปเราจะทำคอกให้ใหม่นะคะ
เป็นสายฟัน
คอกน้องขุนแสนล้านนะคะนี่
หลอดสายไฟไปสลือเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็น300
คือ คอกแล้วนะคะแต่เราเอามาเชื่อมออกพอแต่มาทัวร์ได้เนาะเราต้องทำใส่เป็นกระบะมืดแบบนี้นะคะ ให้ขุนแสนล้าน โตมากเลยผมโตมากเลยครับแม่แม่มาเจอต้องตกใจว่าผม แตกต่างมากแตกต่างจากเดิมมากเลยครับ <laughs> แต่ร้านเป็นช้างนิสัยดีนะคะนิ่งๆแต่เขาก็มีความขี้เล่นเหมือนกันกับพี่ขุนนะคะ แต่ถ้าคนเข้าถึงตัวแล้วไม่มีอะไรนะคะน้องขุนแสนล้าน แต่แรกคนอาจจะตกใจเขาเป็นช้างที่ขี้เล่น แต่พี่ขุนนี้เก๋าได้ตลอดเวลาค่ะ ตั้งแต่มาจนถึงตอนนี้ก็มีความเก๋ามีความขี้เล่นอยู่เหมือนเดิมนะคะถึงจะโตแล้วก็ ยังขี้เล่น
เอาดิเข้า
คุณบอกอยู่ในสายเลือดแม่
เอา
แต่พี่ขุนกับน้องขุนแสนล้านนี้มีลักษณะที่ความเป็นสายเลือดเขาที่เหมือนกันมากคือถ้าคนเขาไปจับเขาชอบนอน ไม่รู้นะคะว่าเป็นอะไรเป็นแบบ น่าจะมาทาง DNA สายเลือดเลยนอนอัตโนมัติเลยค่ะถ้าคนเข้าไปจับนะคะ แต่ร้านเหมือนกัน
เอา
ถ้าคนเข้าไปจับนิดๆหน่อยๆนี่นอนเลยย่อขาหลังปุ๊บนอนลงให้คนโยก
นี่ นี่
เด็กน้อยคุณทองเถียงอะไรอีกนั่นเอ๊ะนั่น
ไป นี่นี่ นี่
ดูตรงหน้าผากพี่ขุนหน้าผากพี่ขุนมีแต่ขี้โคลนเต็มเลย
นี่ นี่นี่
เฮ้ ดูค่ะ
เอา นี่
โอ้ อันนี้เราให้เขานอนเราอาบส่วนบนให้ก่อนนะคะ
เอา นี่ นี่ได้ อย่างเงี้ย นิ่งนิ่งนาย นิ่ง
นิ่งลูกนิ่ง ดูหน้าดูแก้ม มอมแมมมาก
นิ่ง
โอ้ดูคอแม่แม่โฟกัสที่คอพี่ขุน เป็นชั้นๆเลยค่ะ
เอาลงรับลง
ช้างอะไรเอ่ยไม่มีคอมีแต่หัวกับตัวเลย <laughs> ดูทำแบบนี้ยิ่งไม่มีคอนะคะ
รับลงเร็ว รับลงรับลง รับลงรับลง
มองไม่เห็นคอเลยมีแต่
รับลงรับลง
ตัวแล้วก็เอาหัวมาเลย
รับลง รับลงไป
รับลงลูกรับลง
รับไปรับ รับไปรับ
จะทำ
รับไปรับ รับไปรับไปรับไปรับ
รับ โอ้ยเผื่อจะนอน
รับไปรับไป
อืดถึง
เอา
ช่วงขานี่แหละค่ะช่วงขา
เอาเอาเอาทิ้งเอา ทิ้ง
ล้างขาข้างหนึ่งก่อนนะคะ
เอา
คุณบอกสบายใจสบายตัว
เอาดิ
มีคนมาขัดตัวให้
เอาดิเอาลูก เอาดิเอาลูกเอา นี่ นาย เอา ดิเอา ดิ เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
อ้าวลุกได้แล้ว อืด หนึ่งได้ไหมได้ไหมโอ้
เอา อีก
หนึ่ง เขานี่เล่นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แม่เมืองกับแม่ม่วงพร้อมแล้ว ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่องสีดอขุนเงิน แล้วก็ให้กำลังใจช้างสามขุนตลอดมานะคะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
นาย เอาดิเอา